สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผมจี๊ปปี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ลงหลังจาก live patch 3.3 ของเกนชินเนาะ แล้วก็หลังจากนี้ด้วยนะครับจะมีคลิปมาบ่อยขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนที่ติดตามกันอยู่เนาะ ตัวละครที่จะพูดถึงในคลิปนี้นั่นก็คือน้อง Wanderer นั่นเองนะครับ เราจะเรียกว่าสการามุช คุนิคุซุชิ หรือไม่ก็เดอะบาลาเดียได้หมดเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าละมุดละกันเนาะ มันน่าจะติดปากคนไทยมากกว่า คลิปนี้ผมขอไม่เกริ่นถึงที่มาที่ไปของตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้กันมากอยู่แล้ว ขอพูดถึงเฉพาะด้าน gameplay เป็นหลักอย่างเดียวเนาะ น้องละมุดเนี่ยผมขอเรียกว่าน้องเป็น on field DPS ละกัน ก็คือเป็นตัวทำ damage ที่ต้องการพื้นที่ในสนาม โดยที่ปกติของเกนชินนะ ตัว on field DPS ก็จะมีวิธีเล่นอยู่ 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเอาตัว support สาย buffer มาเพิ่มพลังให้ตัว on field DPS อย่างเดียวเลย กับแบบที่ 2 ก็คือเอาตัว off field DPS หรือว่าตัวทำ damage นอกสนาม มาช่วยกันทำ damage ก็คือเป็นแนวร่วมมือร่วมกันช่วยกันสู้อะไรทำนองนี้ และสำหรับน้องละมุดก็คือเลือกเล่นหมดเลยว่าเราจะเล่นแบบไหน ไว้ฟังผมอธิบาย skill จบ ก็ค่อยไปตัดสินใจกันเนาะว่าจะเล่นกันแบบไหน เรามาเริ่มกันที่ Normal Attack Talent ก่อนเลยแล้วกันนะครับ การโจมตีปกติก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาติดต่อกัน 3 ครั้งนะครับ โดยที่การโจมตีครั้งที่ 3 นะครับ จะเป็นการโจมตีที่มี damage 2 hit ส่วนการชาร์จโจมตีนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ AOE และการทุ่มโจมตีก็จะเป็นการพุ่งลงมาจากฟ้าเหมือนตัวละครสื่อเวทปกติเลย มาต่อกันที่ Elemental Skill หรือเราจะเรียกว่า Skill E แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือไฮไลท์เลย ตัว Skill E อันนี้นะครับ เมื่อกดใช้งาน จะมีการสร้าง damage มา 1 ก้อนนะครับ เป็นความเสียหายลม หลังจากนั้นตัวน้องละมุดก็จะเข้าสู่โหมดการบินแล้ว ตัวโหมดการบินอันนี้นะครับ จะมีแต้มคุโกเรียวคุเริ่มต้นมาที่ 100 หน่วย ซึ่งสามารถเพิ่มได้จาก Passive Talent นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไว้พูดถึงตัวนั้นอีกทีนะครับ ซึ่งไอ้แต้มนะครับ มันก็จะค่อยๆหายไปเรื่อยๆเนาะ โดยที่ถ้าเราแค่ทำการลอยอยู่เฉยๆ หรือว่าแค่บินไปบินมา ตัวแต้มก็จะลดด้วยอัตราปกตินะครับ น่าจะประมาณ 10 แต้มต่อวินาที แต่ถ้าเรามีการ dash หรือว่าปรับระดับความสูงของการบิน อันนี้ก็คือจะทำให้อัตราการใช้แต้มมันสูงเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ จาก 10 แต้มต่อวินาทีก็จะไปเป็นประมาณ 20 แต้มต่อวินาที แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะทำให้การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีแรงขึ้นด้วย ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ คุโกฟูชุดังจะเป็นการโจมตีปกติ และคุโกโทฟุไคจะเป็นการชาร์จโจมตีเนาะ และถ้าเราดูดีๆที่ผมบอกว่ามันจะเป็นการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแรงขึ้นใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ไปคูณกับ Normal Attack Talent หรือว่าพรสวรรค์ของการโจมตีปกติ แปลว่าถ้าจะให้เรียงลำดับความสำคัญ เราควรจะอัพตัว Normal Attack Talent ก่อนที่จะมาอัพ skill E นั่นเองนะครับ ตัวสกิล E จะมี cooldown อยู่ที่ 6 วินาทีเท่านั้นนะครับ โดยที่จะเริ่มนับหลังจากที่ตัวน้องละมุดถึงพื้น สายสำรวจโลกนี่น่าจะชอบเลย ใช้บินไปบินมาน่าจะสะดวกพอสมควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ เราจะไม่สามารถทำการทุ่มโจมตีได้นะ แล้วก็เมื่อเรากดใช้สกิลนี้ตอนที่เรายังอยู่ในโหมดการบิน จะเป็นการยกเลิกโหมดการบินหรือว่ายกเลิกสกิลนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ Elemental Burst หรือว่าสกิล Q นะครับ สกิลอันนี้ก็คือเมื่อเรากดใช้งานนะครับ มันก็จะเป็นการสร้างความเสียหายลงเป็นวงกว้างทั้งหมด 5 ครั้ง และเหมือนว่าก็จะมีการทำให้ monster มันกระเด็นขึ้นนิดหน่อยด้วย ตรงนี้เท่าที่ดูนะ มันไม่น่าจะเรียกว่ารวบได้ เรียกว่าเป็นแค่การทำให้ monster มันกระเด็นกระดอนเท่านั้นเอง ตัว Elemental Burst นะครับจะมี cooldown อยู่ที่ 15 วินาที แล้วก็ใช้ Energy Cost 60 หน่วย อาจจะต้องปั้นค่า Energy Recharge สำหรับบางทีม แต่ว่าในบางทีมก็อาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้ ต่อมาที่ Passive A1 นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเรากดใช้งาน skill E แล้วก็ไปสัมผัสถูกธาตุน้ำ ไฟ น้ำแข็ง ไฟฟ้า จะได้รับ buff เพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ โดยที่มันขึ้นอยู่กับธาตุที่เราไปโดน ก็จะมีธาตุน้ำ ก็จะได้แต้มโหมดการบินเพิ่มขึ้นมา 20 หน่วย ก็สามารถบินได้ไกลขึ้นหรือว่าจะโจมตีได้มากขึ้นนั่นเอง ธาตุไฟก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับ ธาตุน้ำแข็งก็จะเพิ่มอัตราคริ 20% ส่วนธาตุไฟฟ้าอันนี้ก็คือเมื่อเราทำการโจมตีปกติ หรือว่าชาร์จโจมตีถูกศัตรู เราจะฟื้นพลังงานธาตุมา 0.8 หน่วย โดยที่จะเกิดได้ทุกๆ 0.2 วินาที แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันเราจะสามารถใช้ buff อันนี้ได้ทั้งหมด 2 ธาตุนะครับ แล้วก็ขอย้ำนะครับ เขาใช้คำว่าการสัมผัสนะครับ ไม่ใช่การ swirl หรือว่ากระจายเนาะ แค่การสัมผัสเท่านั้น มันก็จะคล้ายๆกับการที่พวกเวนติ คาซึฮะ ซูโคสใช้ ulti เราไปโดนธาตุต่างๆ แล้วก็ตัวสกิลของพวกนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีธาตุนั้นๆเนาะ แต่ทีเนี้ยละมุดก็จะเป็นแค่การสัมผัสแล้วก็เอา buff นั้นมาเพิ่มให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ต่างกันแค่นี้เลย ซึ่ง passive อันนี้จะเรียกว่าหลากหลายไหมก็หลากหลาย แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ผลของมันก็แทบจะคล้ายๆกับสั่นพ้องธาตุเลยนะครับ คือมันก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี อัตราคริ แล้วก็จะเป็นการช่วยของการฟื้นพลังงาน จะเรียกว่าเป็นสั่นพ้องธาตุแบบอัปเกรดก็ได้นะครับ ส่วนสกิลสุดท้ายนั่นก็คือ Passive A4 นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อเราอยู่ในโหมดการบิน และทำการโจมตีปกติหรือว่าชาร์จโจมตีถูกศัตรูแล้วเนี่ย จะมีโอกาส 16% ที่จะได้รับเอฟเฟกต์ Descent มันก็คือเป็นสถานะที่เมื่อเราทำการ dash เราจะไม่เสียแต้มการบินนะครับ เมื่อเราทำการ dash บนอากาศเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการยิงธนูลมออกไป 4 ลูก โดยที่จะสร้างความเสียหายเป็น 35% ของ ATK คือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก และผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่า combo ที่แรงที่สุดของสกาลามุสเราจะต้องได้ใช้อันนี้ไหม แต่คิดในแง่ดีซะว่ามันก็คงเป็นการหลบ monster โดยที่เรายังพอมีการสร้าง damage อยู่บ้างนะครับ ไม่ใช่แค่การหลบเฉยๆเนาะ แล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทีละ 12%อันนี้คือกรณีถ้ามันไม่ติดผลของเอฟเฟกต์นะ ผมกลัวคลิปมันจบไวไปงั้นขอแถมเป็นอาวุธประจำตัวละกันเนาะ แถมให้นิดหน่อยละกันนะครับ อันนี้ก็คืออาวุธประจำตัวของน้องละมุดนะครับ ก็จะเป็นอาวุธที่ให้ base ATK 674 นะครับ แล้วก็ให้ crit damage มา 44.1%โดยที่ตัว passive ของอาวุธนะ ก็จะมีหลักๆแล้ว 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเพิ่มความเร็วของการโจมตีปกติ อันนี้ก็คือเพิ่มมาตรงๆเลย แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือจะเป็นการเพิ่ม normal attack damage percent โดยที่สามารถเพิ่มได้ตามเงื่อนไขทั้งหมด 2 อย่างนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือ เมื่อผู้สวมใส่กดใช้งานสกิลธาตุหรือว่าสกิล E นั่นแหละ ก็จะได้ normal attack damage percent มาเลย 4.8%และก็จะได้เพิ่มทุกๆ 1 วินาที เป็นระยะเวลาทั้งหมด 14 วินาทีนะครับ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือ เมื่อผู้สวมใส่ทำการโจมตีปกติโดนศัตรูแล้วเนี่ย ต้องโจมตีปกติเท่านั้นนะ ก็จะได้ normal attack damage percent มาอีก 9.8%แล้วก็จะเกิดได้ทุกๆ 0.3 วินาที ซึ่งตัว normal attack damage percent ทั้งหมด เราสามารถรับได้สูงสุดที่ 48%นะครับ คือไม่ว่าเราจะทำด้วยเงื่อนไขอันไหนก็แล้วแต่จะสูงสุดอยู่ที่ 48%แล้วก็เมื่อทำการออกจากสนามตัวเอฟเฟกก็จะหายไป แล้วก็เมื่อกดใช้งานสกิลธาตุอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเริ่มนับทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนสุดท้ายก็ขอบอกแนวทางการปั้นนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวละมุดก็จะเป็นตัว on field DPS นะครับที่ scaling ตามค่า ATK ค่า cri แล้วก็ damage percent เนาะเหมือนตัวปกติทั่วๆไปเลย แปลว่าเรายังพอหาเซตยำใส่ให้ได้ก่อนได้ ถ้าเราเป็นคนที่พอจะมีของสำหรับตัว DPS สายนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองยำๆมาใส่ให้ละมุดเพื่อได้ไปก่อนได้นะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาก็จะเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ถ้วยก็จะเป็น Anemo Damage เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หมวกก็จะเป็นค่า cri ซึ่งก็พยายามทำให้balance เอาจนกว่าที่เราจะพอใจนะครับ ส่วนรายละเอียดแบบเต็มนะครับ อาจจะไม่ได้ทำมา เพราะว่าผมไม่ได้มีทีมที่ให้ทดสอบหลากหลายเท่าไหร่ ID ส่วนตัวผมยังง่อยอยู่ ก็ไว้อาศัยดูcontent creator ท่านอื่นเขาดูน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไปแล้วเด้อ